กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Vesteria กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงจุดฟาร์มนะครับผมสำหรับเลเวล 10-20 นะครับผมแล้วก็พูดถึงบอสเวลด้วยนะผมว่าบอสเวลเนี่ยมันเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมถ้าถามว่าทำไมผมถึงแนะนำแบบทีละ10เวลล่ะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยถ้าผมแนะนำแบบว่าจากเลเวล1ถึงตันเลยเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันจะเป็นการอธิบายที่นานเกินไปแล้วก็จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดต่างๆของเกมด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีแค่การเวลอย่างเดียวนะครับมีการหาพวกยา buff หาของเพื่อตัวเราเก่งขึ้นเพื่อไปสู้กับบอสเวลเพื่อได้ของที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมโอเคนะครับงั้นเราพูดถึงการเวลก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งในช่วงเลเวลประมาณ10ขึ้นไปเนี่ยมันจะมี2ทางที่ผมนำมาให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้กันนะครับผมว่า เหมาะกับอันไหนก็ลองไปอันนั้นนะครับผมโอเคนะครับจุดแรกนะครับผมคือการลงดันเห็ดนะครับดันเห็ดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ ดันเห็ดเนี่ยจะอยู่ตรง Mushroom Town หรือว่าเมืองแรกของเกมเลยนะครับผมแต่ว่าสามารถลงได้จะต้องเลเวล10ก่อนนะครับผมจึงสามารถลงดันเห็ดได้นะครับผมคือดันเห็ดเนี่ยจะสามารถลงได้เลเวล10ถึง20นะครับผมคือถ้า21เนี่ยลงดันเห็ดไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือได้แค่ในช่วง10เลเวลเท่านั้นนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรา warp ไปยังดันเห็ดกันเลยนะครับซึ่งแนะนำว่าแต่การไปแต่ละเมืองแนะนำให้ซื้อหินของเมืองนั้นไว้นะครับผมเช่นถ้าไปนิฟกาบก็ซื้อหินนิฟกาบ rune ที่ร้านค้าไว้อยู่ Mushroom Town ก็ซื้อ Mushroom rune ของ Mushroom Town ไว้จะได้เป็นการเดินทางที่ง่ายๆนะครับผมส่วนใครถ้าเดินทางไม่ได้ก็เดินทางกวดไปเรื่อยๆเพื่อเข้าเมืองต่อไปก็ได้นะครับโอเคเมื่อเรามาถึง Mushroom Town แล้วนะครับผมก็วิ่งไปทาง ตามทางนี้เลยนะครับผมตามทางกวดตรงนี้นะครับผมมันจะพาเราไปดัน Mushroom Dungeon ได้นะครับ ซึ่ง Mushroom Dungeon มันมีอะไรบ้างข้างในนะครับผมซึ่งผมน่าจะลงไม่ได้นะตอนนี้ผมเอารหัสหลักมาเล่นนะครับซึ่งในMushroom Dungeon เนี่ยมันจะเป็นการ defense นะครับผมว่าป้องกันกรงเห็ดตรงกลางนะครับคือให้เราเนี่ยป้องกันเห็ดตรงกลางมันจะมีเห็ดตัวนึงที่อยู่ในกรงนะครับให้เราป้องกันตัวนั้นไว้นะครับ จนกว่าจะครบ10 wave นะครับผมทั้งหมดเนี่ยมันจะมี10 wave นะครับ แต่ละ wave ก็จะมีมอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับผมมันจะมีออกมาทาง ตอนแรกเนี่ยเริ่มจาก 3 ทาง พอหลังๆก็จะเป็น 6 ทางนะครับผมมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ใน wave ที่ 10เนี่ยคือมันให้เราฆ่าบอสนะครับผมพอเราฆ่าบอสเสร็จเนี่ยมันจะได้รับเห็ด drop มานะครับผมเป็นเห็ดสีทองนะครับแต่จริงๆเนี่ยพวกมอนตามเว็บต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาส drop เห็ดด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เก็บมาให้หมดเลยนะครับผมพวกเห็ดทองเนี่ยสามารถนำมาแลกกับพ่อค้าหน้า dungeon ได้นะครับผมซึ่งเห็ดทองเนี่ยจะสามารถแลกพวกนี่นะครับผมเป็นยา buff ได้นะครับผมเป็นยาแบบว่ายากดนะครับแต่ไม่ค่อยคุ้มนะครับแล้วก็สามารถแลกอาวุธเบื้องต้นได้นะครับผมสามารถใช้ได้ตอนเลเวล13นะครับมันก็จะมี Mushroom Sword ใช่ไหม Mushroom Sword เนี่ยมันจะทำ มันจะบวก damage เพิ่ม damage 69นะครับผมแล้วก็เพิ่มการ knockback หรือว่าการผลักนะครับผม15คูณ15เลยถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็มี Mushroom Staff นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยคือเวลานะครับผม เวลาเราใช้ skill เนี่ยเวลาใช้ skill นะครับผมมันจะมีพิษออกมาด้วยนะครับผมสำหรับ Mushroom Staff นะครับรู้สึกว่าพิษหรือว่าน่าจะเป็นพิษใช่ใช่ใช่เป็นพิษนะครับ แล้วก็ Mushroom Dagger นะครับผมจะมีความสามารถก็คือ การกระโดดโจมตีเนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้นคูณ 1.5% เลยนะครับ เอ้ยคูณ 1.5 นะครับผมโอเคนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็จะมี scroll นะครับผมสำหรับการอัปเกรด อัปเกรดดาบ อัปเกรดชุด แล้วก็อัปเกรดหมวกนะครับผมจะมี 3 ชนิดเลยนะครับ ซึ่ง scroll เนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดกันในคลิปหลังๆ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ถึงตอนนี้นะครับผมแต่ว่า scroll หลักๆคือเอาไว้ตีบวกของนะครับแล้วก็จะมี Holy Scroll นะครับผมเอาไว้ re-upgrade นะครับผม re-upgrade ที่พลาดไปนะครับผมพูดแค่คร่าวๆก่อนนะ ประมาณนี้สำหรับดันเห็ดนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมสำหรับดันเห็ดคือเราเนี่ยจะต้องลงดันเห็ดได้เนี่ยต่อเมื่อเรามีปาร์ตี้4คนขึ้นไปนะครับผมเนี่ยเวลาเรามาคุยกับ NPC ใช่ไหมมันจะขึ้นว่าเราเนี่ยก็มีปาร์ตี้4คนขึ้นไปนะครับผมคือเราจะต้องมีปาร์ตี้ถึงจะลงได้นะครับผมเงื่อนไขก็คือเวล10มีปาร์ตี้4คนขึ้นไปถึงจะลงได้สำหรับดันเห็ดนะครับสามารถลงดันเห็ดตั้งแต่เลเวล10ถึง20ได้เลยตามสบายเลยชิวๆเลยนะครับลงจนไปดันอื่นได้เลยนะครับผมโอเคนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีตี้หรือว่าเล่นคนเดียวเนี่ยผมแนะนำอีก2จุดนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผมจะเริ่มจากนิบกาบแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่ง ผมจะอีก2จุดนะคือจะเป็นการฟาร์มหมูนะครับผมแล้วก็ การฟาร์มหมูแล้วก็การฟาร์มปูนะครับผมมันจะอยู่ตรง Seaside Path หรือว่ามันใกล้ๆนิบกาบนะครับ แล้วไอ้พวกนี้มันฟาร์มมันต่างจากดันเห็ดยังไงคือพวกนี้มันจะมีโอกาส drop ของด้วยนะครับผมพวกไอ้พวกปูพวกหมูมันจะมีโอกาส drop potion สำหรับการเพิ่ม strength ของเราด้วยนะครับผมเป็นยาเพิ่ม attack นั่นแหละครับ โอเควันนึงนะครับ ผมขอเดินทางไปยังSeaside Path ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ Seaside Path นะครับผมคือเป็นจุดฟาร์มเวลเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่า mushroom นะมันจะช้ากว่า mushroom แต่มันจะได้ของด้วยนะครับผมแล้วก็ได้พวกขยะมอนมาขายได้ด้วยนะครับผมโอเคนะ เมื่อเรามาซีเซผ่านนะครับผมมันก็จะมี นี่นะครับผมเป็นหมูตรงนี้นะที่เขาลากอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้สามารถลากฟาร์มแบบคนนี้ได้เลยนะครับผมรู้สึกว่าคนนี้เขาจะมาหาเนื้อหมูนะครับซึ่งเนื้อหมูมันก็จะเพิ่ม damage ด้วยนะครับผมมีแบบว่าผมไม่มี <laughs> เนี่ยผมจะฆ่าดูเนี่ยนี่ครับผมเนื้อหมูแบบนี้นะครับผมซึ่งเนื้อหมูเนี่ยมันจะมี สถานะก็คือเพิ่ม HP 70 แล้วก็เพิ่ม Attack Boost 3 นาทีนะครับเป็นยา buff นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือปูนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปูนะครับซึ่งปูเนี่ยจะมีโอกาส drop potion ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเพิ่ม4 strength นะครับผมในเวลา10นาทีนะครับ ก็ฟาร์มปูฟาร์มหมูก็ได้สำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับผมชิวๆไปนะครับบางทีก็จะมีแบบพวกบอสปูบอสหมูเกิดมันจะขึ้นข้อความบนจอก็สามารถไปตีได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ เล่นคนเดียวหรือว่าฟาร์มแบบชิวๆไม่ได้ฟาร์มดันนะครับผมก็ฟาร์มตรงนี้ได้นะครับมันก็เร็วเร็วกว่าไหมมันช้ากว่าครับผมแต่มันได้ของเพราะงั้นเนี่ยแบบไหนก็ได้เลือกตามความใจชอบเลยนะครับเห็นไหมสังเกตได้ว่าพวกมอนเนี่ยรอบๆจะเยอะมากนะครับผมเนี่ยผมได้แล้วเนื้อหมู เวลาเราได้เนื้อหมูก็กินเนื้อหมูแล้วก็ฟาร์มหมูต่อเลยก็ได้นะครับจะทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะ ก็2จุดแล้วนะครับผมสำหรับการฟาร์มเลเวล10ถึง20ก็เลือกตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับผมถ้ามีตี้ก็ไปลงดันเห็ดกันถ้าเล่นคนเดียวหรือเล่น2คนก็มาตีหมูตีปูเอาก็ได้นะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือเป็นการฟาร์มหุ่นไล่กานะครับแต่ว่าหุ่นไล่กาเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่าเร็วสูงหรือว่าใครจะมาตอนเวลประมาณสัก15-16ก็ได้นะครับผมสำหรับการฟาร์มอีกจุดนี้นะจะเริ่มจากนิบกาบเช่นเคยนะครับแล้วก็เดินออกทางนี้นะครับผมเป็นประตูข้างๆอีกประตูนึงนะครับก็ทำการเดินมาเลยครับผมซึ่งไอ้ตรง หุ่นไล่กาเนี่ยมันมีอะไร drop บ้างนะครับหุ่นไล่กานะครับผมมันจะมีหมวก drop นะครับผมแล้วก็มีเคียว drop สลับสาย assassin นะครับ จริงๆเนี่ยแต่ละสายนะครับผมสามารถไปได้ทุกที่ที่ผมพูดมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น mage hunter warrior เนี่ยสามารถไปได้ทุกที่ที่ผมพูดมาเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับมีบอสเกิดด้วยนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่เลเวล15ขึ้นไปแล้วกันนะครับผมแนะนำว่า15ขึ้นไปแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยหุ่นไล่กาแบบนี้นะครับผมเนี่ยหุ่นไล่กาเลเวล15นะครับ ก็มาฟาร์มได้สังเกตว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้ามีตี้ก็ตี้กันตี้6คนก็ได้เยอะนะเนี่ยมันจะมีหุ่นไล่กาที่ยืนอยู่แบบนี้นะครับถ้าเรามาตีได้นะครับผมโอเคนะฮะ ประมาณนี้สำหรับการเวล10ถึง20นะครับผมแล้วก็มาพูดถึงบอส world กันดีกว่านะครับบอส world นะครับผมเป็น บอสนะครับผมที่มีการเกิดทุกๆชั่วโมงนะครับผมเช่น8โมง9โมง10โมงก็คือการลงท้ายนาทีเนี่ย00จะเกิดบอสนะครับซึ่งจะมี2ตัวตอนนี้ก็คือบอสเฉดนะครับผมว่าบอสเห็ดมีกล้ามนะครับผมจะเกิดตรง Mushroom Forest หรือว่าจุดเวล1ถึง10นะครับผมหรือว่าใครไม่รู้ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับแล้วก็มีอีกตัวนึงเป็นบอสเยตินะครับผมซึ่งผมจะพาไปตีในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งบอสเยติเนี่ยมันเป็นบอสที่เกิดทุกๆชั่วโมงเหมือนกับบอสเฉดเลยนะครับผม2ตัวนี้คือเหมือนกันนะครับแต่ว่าบอสเยติเนี่ยมันจะมีข้อดีคือมันจะได้เงินแล้วก็ EXP ที่ค่อนข้างเยอะในช่วงเริ่มต้นเกมเลยนะครับ ก็คือ การไปทางของบอสเยติคือเราออกมาจากเนียบกาบมาตรงฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมผมตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็น เป็นจุดฟาร์ม หูเลกาใช่ไหมผมแล้วก็วิ่งตามทางไปด้วยผมขอกินกล้วยนะจะได้วิ่งเร็ววิ่งตามทางตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีสังเกตจุดแรกคือเป็นกังหันลมตรงนี้ทำก็วิ่งต่อไปนะครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขึ้นเขาตรงนี้นะครับเขาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดพาเราไปยัง Redwood Path นะครับผมเพื่อไปฆ่าบอสเยตินะครับก็ทำการ ขึ้นมา up แล้วก็เข้า warp นะครับ แล้วก็ไปไหนต่อนะครับผมบอสเยติมันจะเกิดตรงถ้ำผมพาไปที่ถ้ำนะครับซึ่งถ้ำเนี่ยถ้ามาจากทางนิบกาบเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายแต่ว่าถ้าเรามาจาก Warrior Stronghold หรือว่าจุดเปลี่ยน Warrior เนี่ยก็ ลงเขามาก็เลี้ยวขวานะครับอาจจะไม่งงใช่ไหม <laughs> อาจจะฟังดูงงๆแต่ว่าพยายามเข้าใจดูนะครับผมเพราะว่ามันเป็น map ค่อนข้างกว้างนะครับโอเคเมื่อเราเข้ามาใช่ไหมทางปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยครับผมขึ้นเขาไปเลยทางลัดนะครับผมทางลัด ขึ้นเขาไปเลยนะครับผม ตรงนี้ก็กระโดดกระโดดไปครับคือการฟาร์มเยติเนี่ยสายไหนแนะนำก็คือแนะนำว่าเป็นสายไหนก็ได้ในช่วงเริ่มต้นนะครับผมว่าจะ mage warrior แล้วก็ mage warrior hunter สามารถฟาร์มได้หมดนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าของเราดีแค่ไหนนะครับผมเกมนี้มันไม่ได้มันจริงๆมันไม่ได้วัดที่ อาชีพนะมันวัดที่ของของอาชีพนั้นๆมากกว่านะครับ โอเคนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีเกี่ยวกับสายอาชีพ subclass บ้างในช่วงหลังๆนะครับผมแต่ก็นั่นแหละสามารถได้ทุกสายตามความใจชอบเลยนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก2นาทีนะครับผมสำหรับบอสเกิด สังเกตได้ว่าพอเวลาบอสใกล้เกิดเนี่ยจะมีกลุ่ม player เนี่ยมารอตีบอสกันเยอะมากนะครับผมพยายามหาเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วกันนะครับผมจะได้ตีได้ของเยอะๆนะครับคือการให้ของเกมนี้เนี่ยผมอธิบายนิดนึงนะครับผมนี่เป็น trick แนะนำนะครับผมคือ การได้ของเยอะหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ damage เราถึงตามที่เกณฑ์กำหนดหรือเปล่านะครับผมสมมติเลือดบอสมีอยู่100ใช่ไหมมีอยู่ 100% ใช่ไหมครับผมถ้าเราทำ damage ถึงที่มันกำหนดเช่น 20% เนี่ยก็จะได้รับของแต่ว่าถ้ามากกว่า 20 คือมันก็จะได้ของเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ rate drop ก็จะมีโอกาสสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะ โอเค แล้วก็พูดถึงของ drop บอสนิดนึงแล้วกันนะครับผมอะไรเนี่ย ใครมาทิ้งอะไรไว้เนี่ยโอเคเก็บมา มาพูดถึงของ drop บอสนิดนึงแล้วกันนะครับผมบอสเยตินะครับผมมีอะไรดีบ้างทำไมเขาถึงอยากจะมาตีบอสเยติกันนะครับซึ่งบอสเยติเนี่ย หนึ่งครับผมจะมี scroll 70% นะครับผม scroll ตีบวก 70% drop นะครับผมแล้วก็จะมีเยติ boots นะครับผมสลับสาย mage ที่เขาใช้กันนิยมใช้กันแล้วก็จะมีเขี้ยวเยตินะครับผม เขี้ยวเยติเนี่ยราคาแพงเราสามารถรวยข้ามคืนได้ด้วยเขี้ยวเยติเลยนะครับเขี้ยวเยติก็รูปร่างแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้ของผมเป็นเกิดละอันนี้คือบอสเยตินะครับผมแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมยิงกันทางนู้นแล้วกันนะ โอเค บอสเยติก็หน้าตาแบบนี้นะครับผมสังเกตได้ว่าเซิร์ฟผมมาเนี่ยคนจะน้อยผมสามารถที่จะทำ damage ได้อย่างสูงนะครับ ก็ยิงไปเลยนะครับผมช่วงแรกๆเนี่ยพยายามตีทางข้างหลังของมันนะครับผมว่าข้างหลังมันเนี่ยมันจะหันมาตีเรายากนะครับผมเนี่ยตีข้างหลังแบบนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเล่นเล่นสายระยะไกลเช่นranger ก็สามารถฟาร์มได้ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสาย warrior นี่มันจะสามารถเข้าไปนัว damage ได้เยอะไงแล้วก็ mage ก็จะสามารถทำแบบว่า damage DPS ได้เยอะนะครับ ผมเล่น hunter ก็สามารถหลอยจากระยะไกลได้นะครับ ก็ตีไปนะครับผมมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมแต่ว่าจริงๆคืออันจริงๆคือของผมมันสุดเกมแล้วไงตอนเนี้ยมันก็สามารถจะฆ่าได้ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามาแบบช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะฆ่ายากก็ต้องอาจจะใช้คนเยอะในการฟาร์มนะครับ เรียบร้อยครับผมยิงไป บึ้ม ถ้ามีเสียงติ๊งเนี่ยคือมีของดี drop นะครับผมผมได้อะไรเนี่ย ผมได้หน้ากากมาโอเค ไม่ดีนะครับผมอันนี้คือเกลือนะ แล้วก็จะมีพวกของ drop ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสังเกตได้ว่าจะมีเงินเยอะเดี๋ยวผมดูนะตอนนี้จาก1017.3นะครับผมเดี๋ยวผมเก็บของนะ 17.3 นะครับผมผมได้scroll attack มานะครับ 70%ถือว่าโคตรดีนะครับ ดีไหมมันก็เฉยๆนะครับผมเฉยๆแล้วก็เก็บไปเรื่อยครับ อันนี้ผมได้บูทเยติด้วยนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ขายได้ราคาอยู่นะบูทเยติไปขายกับคนนะครับอย่าขายอย่าโยนร้านนะ นี่ครับผมเก็บตังค์มาเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่า มันก็ได้เกือบ100 S เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอส World จริงๆเนี่ยมันถ้าคนเยอะเนี่ยรู้สึกว่าของมันจะแบบว่าค่อนข้างหนาแน่นเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือคนน้อยก็เลยแบบว่ามันก็เลยนิ่งๆหน่อยแบบปกติถ้าแบบว่าคนเยอะเนี่ยคือแบบว่าวิ่งเก็บของกันเยอะมากนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมซึ่งบอส World เนี่ยมันได้ EXP ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้เงินก็ได้แจ่มด้วยแล้วก็มีโอกาส drop ของด้วยนะครับผมโอเคนะฮะงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มาเล่นเกมนี้นะครับผมสรุปก็คือในการฟาร์มเวล10ถึง20เนี่ยสามารถไปได้3ที่ก็คือ1ลงนั้นเห็ด2ฟาร์มหมูฟาร์มปูแบบ Seaside Path แล้วก็3เนี่ยฟาร์ม หุ่นไล่กาตรงข้างนอกนิบกาบนะครับผมแล้วก็บอสเวลเนี่ยจะมีไม่ใช่จะมีโอกาสสิมันเกิดแน่นอนนะครับผมทุกๆทุกๆชั่วโมงคือลงท้ายด้วย00จะมีโอกาสไม่ใช่ <laughs> ปลีดปากแล้วจะเกิดบอสเวลขึ้นนะครับผมจะมีเฉดตรงอยู่ Mushroom Forest แล้วก็จะมีบอสเยติอยู่ตรง Redwood Path นะครับผมตรงนี้นะครับผมที่ผมยืนอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปGAz0K นะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย